พอสติ๊กบอกพ่อบอกแม่
Same as อีหยัง
นะคะ I mean in the house, I mean
Huh? Yes, but the
พอ บัดนี้นะคะมือเจ้าขาพอ
Café cool.
พอนางบีบอกสติ๊ก ให้สติ๊กบอกพ่อบอกแม่ คุณรู้ไหมคะ สิ่งที่พ่อกับแม่ไอ้สติ๊กเขารู้ว่านางบีติดโควิดนะคะ พอเขารู้ว่านางบีติดโควิด เขาทำยังไง เขาทำอย่างนี้ค่ะ กอดนางบีค่ะ บอกว่าบ่เป็นหยังนะคะ บอกว่าบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรลูก แต่มีอย่างประมาณนี้ ไม่เป็นไร มันธรรมดาจังสิ แล้วก็หอมนางบีนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทุกคนนะคะมือเจ้าขาในครอบครัว รู้ว่านางบีติดโควิด เข้ามากอด นางบีก็เลยถามว่าไม่กลัวเหรอ นางบีอดถามไม่ได้ นางบีถามว่าไม่กลัวเหรอ ไอ้สติ๊กถามเขาเบิ่งว่า เขาบ่ย่านบ่ ไอ้สติ๊กบ่ย่านบ่ เขาบอกว่าจังใดนะคะมือเจ้าขา แม่ไอ้สติ๊ก พ่อไอ้สติ๊กนะคะ โตไอ้สติ๊กบอกว่า มันธรรมดา อันนี้คือคำพูดของเขานะคะ มันธรรมดา มันเป็นไข้หวัด แล้วก็มันบ่มีอีหยังที่เฮาสิหลีกเลี่ยงได้ เขาบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมัน อันนี้คือคำพูดของพวกเขาเหล่านี้ค่ะ นางบีก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ติดหรือทุกคนติดน่ะ ก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้นะ เขาบอกว่าไปทำงานไม่ได้ก็หยุดไงนะคะ ไปทำงานไม่ได้ก็หยุดไง ถ้าเกิดว่าติดจริงๆน่ะ นางบีก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะกักตัวอยู่ในห้อง เขาบอกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องไปอยู่ในห้อง จะไปอยู่ในห้องทำไม เราอยู่บ้านเดียวกัน
You said just if you have to get it, just get it. Like, there's nothing wrong with that.
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะติดก็ปล่อยให้เขาติดไป เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไปแล้ว นี่คือคำพูดของพวกเขาค่ะ และนี่คืออาการที่แบบว่า ดึงนางบีเข้าไปกอดและเข้าไปจูบให้กำลังใจด้วยซ้ำไป เขาไม่กลัวจริงๆค่ะ เขาไม่ได้กลัว ซึ่งวันนี้นางบีคุยกับทางบ้าน หลานติดโควิดนะคะ เขาบอกเขาโดนรังเกียจมาก นางบีก็เลยบอกว่า นางบีก็เลยได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ นางบีได้เห็นถึงความแตกต่างค่ะ นางบีติดโควิดที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ ที่เป็นทางที่เขาอยากจะเจอ ที่เขาแบบว่ารู้ว่านางบีกับสติ๊กมาฝรั่งเศส เชิญไปกินข้าวที่บ้าน ให้นางบีไปกินข้าว